CBG คาราบาวกรุ๊ปไปดูกันที่ประเด็นแรกนะคะ ประเด็นแรกเราก็จะมาคุยกันในส่วนของตัวงบการเงินค่ะที่รายงานกันมาแล้วในส่วนของไตรมาส 2 ทาง CBG ค่ะรายงานตัวเลขงบการเงินออกมาอยู่ที่ 691 ล้านบาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เติบโต 43% year on year แล้วก็ประมาณ 10% Q on Q ค่ะ หลักๆของไตรมาสนี้เนี่ยมีรายได้นะคะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาทค่ะ เติบโต 5% year on year แต่ว่าทรงตัว Q on Q นะคะ ในส่วนของประเด็นที่เป็นประเด็นหนุนของไตรมาสนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว market share ของตัวเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่า energy drink ภายในประเทศนะคะที่ทาง CBG ค่ะทำได้อยู่ที่ประมาณ 24.3% ซึ่งก็ถือว่าเติบโตดีขึ้นในเชิง quarter on quarter แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้ค่ะในส่วนของตัวอัตราการทำกำไรขั้นต้นหรือว่าตัว gross margin นะคะอยู่ที่ 27.7% ค่ะเติบโตได้ดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q รวมไปถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายหรือว่าตัว SG&A ต่างๆนะคะในไตรมาสนี้ทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยค่ะเพราะฉะนั้นด้วยตัวรายได้เองนะคะที่ยังทำได้ดีในเชิง quarter on quarter แล้วก็เติบโตได้ year on year รวมไปถึงอัตราการทำกำไรขั้นต้นที่แข็งแกร่งทำให้ผลประกอบการไตรมาส 2เนี่ยเติบโตได้ตามคาดค่ะเพราะฉะนั้นในครึ่งปีแรกนะคะทาง CBG เองเนี่ยมีการรายงานตัวกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,300 ล้านบาทค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 77% เลยทีเดียวสำหรับมุมมองต่อจากนี้นะคะในไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 รวมไปถึงเป้าของปีนี้เองเนี่ยทาง CBG ยังคงประมาณการเป้าของตัว Market Share ของตัวเครื่องดื่มชูกำลังภายในประเทศที่สิ้นปีเนี่ยอยู่ที่ 26% เรามองว่าแม้ว่าจะเป็นเป้าที่ค่อนข้างท้าทายนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่า Market Share ครึ่งปีหลังน่าจะทำได้ดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะนอกเหนือไปจากนี้ตัวทิศทางตัวผลประกอบการไตรมาส 3 นะคะเรามองว่าแม้ว่าจะเป็น low season ค่ะแต่ด้วย Market Share ที่คิดว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นในเชิงไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยก็น่าจะหนุนทำให้ตัวรายได้เองยังสามารถเติบโตได้เบาๆทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ในขณะที่อัตราการทำกำไรขั้นต้นเองคาดว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะจากต้นทุนหลายประการ ที่อยู่ในทิศทางที่ลดลงนะคะเราเชื่อว่าการควบคุมค่าใช้จ่ายยังทำได้ดีค่ะเพราะฉะนั้นเรามองว่าปีนี้เองเนี่ยทางCBG เองน่าจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 2,770 ล้านบาทถ้าดูอัตราการเติบโตแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นถึง 40% year on year ค่ะ นอกเหนือไปจากนี้นะคะทางบริษัทมีการอัปเดตนะคะสำหรับการลงทุนใหม่ในประเทศกัมพูชานะคะซึ่งก็จะเป็นไปตั้งโรงงานแล้วก็เป็น joint venture นะคะแล้วจะมี partner นะคะโดยทาง local partner เนี่ยจะถือ 40% ทาง CBG เองจะถือ 60% ค่ะการตั้งโรงงานในครั้งนี้เราก็เชื่อว่าในระยะยาวนะคะก็จะหนุนทำให้ตัวทิศทางการทำกำไรหรือว่าอัตราการทำกำไรขั้นต้นโดยรวมเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างไรก็ตามในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงของการขอใบอนุญาตจะเริ่มคิดว่าน่าจะสามารถเริ่มผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายได้ในช่วง2ปีต่อจากนี้หรือว่าประมาณไตรมาส 3 ของปี 2026 กำลังการผลิตในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ600ล้านยูนิตต่อปีนะคะแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยทาง CBG มีรายได้ที่มาจากประเทศกัมพูชาเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 ล้านบาทต่อปีค่ะเราก็มองว่าเป็นประเด็นที่ถือว่าเป็นประเด็นค่อนข้างบวกนะคะ CBG เองก็จะได้ทั้งในส่วนตัวผลประกอบการในเชิงของตัว gross margin หรือว่าอัตราการทำกำไรที่ขั้นต้นที่จะดีขึ้นแล้วก็รวมไปถึงส่วนแบ่งที่มาจาก JV ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวคำแนะนำของหุ้นนะคะ เรายังคงให้คำแนะนำที่ outperform นะคะ ราคาเป้าหมายเรามีการปรับไปใช้ราคาเป้าหมายของปี 2025 นะคะ โดยเราให้ base บน PE ที่ 27 เท่าได้ราคาเป้าหมายที่ 91 บาทค่ะ นอกเหนือไปจากนี้ในวันที่ 22 สิงหานะคะ จะมีการขึ้นตัวเครื่องหมาย XD เงินปันผลของครึ่งปีแรกที่ 60 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ